สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นิสิต
คณาจารย์และบุคลากร วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในงานอาคารและสถานที่ภายในตึกวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม
หากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เราควรปฏิบัติอย่างไร
และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เราไปชมกันเลยครับ
สำหรับความรู้ความปลอดภัย หากเกิดเหตุอัคคีภัย เราจะมาพบกับวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ
จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับ
คุณมงคลกาแก้ว พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ
คุณอภิสิทธิ์เศรษฐกิจพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงานครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมงคลกาแก้วนะครับ ปัจจุบันรับราชการอยู่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตย ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ สาเหตุของการเกิดอัคคีภัย หรือสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับ มีอยู่มากมายหลายสาเหตุมากๆเลยนะครับ 1. ธรรมชาติ 2. พฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน ซึ่งกรณีของการเกิดอัคคีภัยหลักๆเลยนะครับมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ประจำวันของเราเอง คนเรานะครับ เวลาออกจากบ้านนะครับ บางครั้งก็ ลืมปิดสวิตช์ไฟ ลืมยกคัทเอาท์นะครับ เปิดพัดลมทิ้งไว้ อุ่นอาหารทิ้งไว้ นับถือศาสนานะครับ การจุดธูปเทียนบูชา อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ แล้ว เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับ ที่ จะไม่ให้เกิดการลุกลาม สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือจิตสำนึกที่ควรพึงระวังนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ เวลาใช้ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็คิดว่าเฮ้ย คงไม่เป็นไรหรอก ใช้มา จะ5 ปีแล้วพัดลมตัวเนี้ยปลั๊กไฟก็เหมือนกัน ใช้มาจะ10 ปีแล้ว ไม่เคยเกิดเหตุเลยนะครับ ก็ส่งผลให้นะครับ เกิดการลุกลามสร้างความสูญเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาคารสถานที่นะครับ สิ่งแวดล้อม และก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ชีวิตของมนุษย์นะครับ เพราะว่าชีวิตของมนุษย์นะครับ ไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับใดระดับสูงแค่ไหนนะครับ ชีวิตทุกคนมีค่าเท่ากัน นะครับ เพลิงไหม้ โทรไปที่เบอร์ 199 นะครับ เป็นเบอร์ของกรุงเทพมหานครนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไฟไหม้นะครับ จะมีองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ 3 อย่างนะครับ เชื้อเพลิง ความร้อน และก็ออกซิเจนนะครับ 3 อย่างนี้รวมตัวกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้นะครับ เมื่อเราทราบถึงองค์ประกอบ 3 อย่างนี้ วิธีในการดับไฟก็เช่นกันนะครับ เราจะต้องแยกองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ไม่ให้มีส่วนผสมที่เหมาะสมเพื่อให้ไฟลุกไหม้ต่อไป การแยกอะไรไปได้บ้างครับ แยกเชื้อเพลิง แยกความร้อน แยกออกซิเจนนะครับ เชื้อเพลิงชนิดไหน เราจะแยกอย่างไรนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราจะต้องทราบถึงประเภทของเชื้อเพลิง ปัจจุบันตามกฎหมายประเทศไทย มีการแบ่งประเภทของไฟออกเป็น 4 ประเภทนะครับ 1. ไฟประเภท A 2. ไฟประเภท B 3. ไฟประเภท C นะครับ 4. ไฟประเภท D ไฟประเภท A คือไฟที่ลุกไหม้จากเชื้อเพลิงธรรมดานะครับ เชื้อเพลิงธรรมดาคือเชื้อเพลิงที่มีการลุกไหม้แล้วนะครับ เกิดเถ้าถ่านทิ้งไว้ ไฟประเภทนี้นะครับเป็นไฟประเภท A การดับที่ดีที่สุดคือการแยกความร้อน แยกความร้อนทำยังไงครับ แยกความร้อนคือการใช้น้ำเข้าไปดับนะครับ ไม่ เกิดเถ้าถ่าน ใช้น้ำดับดีที่สุดนะครับ ในทางทฤษฎีก็คือการแยกความร้อนนะครับ ไฟประเภท A นะครับ ไฟประเภทที่2นะครับ ไฟประเภท B นะครับ ไฟประเภท B คือไฟที่ลุกไหม้จากของเหลว ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทินเนอร์จาระบี แอลกอฮอล์ของเหลวต่างๆนะครับ ไฟประเภท B นี่วิธีในการดับไฟจะแตกต่างจากไฟประเภท A นะครับ ไฟประเภท B ใช้น้ำดับไม่ได้ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีของไฟไหม้ที่เกิดจากการประกอบอาหารภายในห้องครัวนะครับ อย่างกรณีที่เราทำอาหารอยู่ภายในห้องครัวนะครับ ทอดต่างๆเนี่ยในขณะที่เราทอดไปนะครับ องค์ประกอบของไฟเนี่ยมันแรงมาก แล้วทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ใน กระทะน้ำมันนะครับ วิธีในการดับไฟประเภทนี้นะครับ องค์ประกอบของไฟเอาตั้งเลย เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นี่ให้เราจำองค์ประกอบของไฟเป็นหลักนะครับ เชื้อเพลิงความร้อนออกซิเจน ไฟประเภท B การดับที่ดีที่สุดนะครับ คือการ แยกออกซิเจน หรือการลดออกซิเจนนะครับ ถ้าไฟไหม้นะครับ ภายในกระทะภายในขณะที่เราประกอบอาหาร การแยกออกซิเจนทำยังไงครับ หาผ้ามาคลุมนะครับ หาวัสดุต่างๆมาปิดไว้นะครับ เมื่อองค์ประกอบของมันไม่ครบ ไฟมันก็จะดับไปเอง นะครับ นี่คือไฟประเภท B นะครับ ห้ามใช้น้ำดับโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะได้รับอันตรายนะครับ เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำนะครับ จะเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศานะครับ ส่วนน้ำมันนะครับ เวลาเกิดการลุกไหม้เนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิประมาณ 500-600 องศา เวลาเราเอาน้ำซึ่งมีอุณหภูมินะครับ จุดเดือดอยู่ที่ 100 องศาเข้าไปสาดนะครับ มันจะทำให้เกิดการขยายตัวนะครับ มันจะดึงลูกไฟออกมาด้วย มันจะกระเด็นเข้าหาเราซึ่งจะได้รับอันตรายนะครับ ต่อไป ไฟประเภทที่ 3 ไฟประเภท C นะครับ ไฟประเภท C คือไฟที่ลุกไหม้จากอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่เราจะถือว่าเป็นไฟประเภท C การดับที่ดีที่สุดคือการตัดกระแสไฟฟ้าออกไปถ้าดับไม่ได้นะครับจะต้องใช้ ถังดับเพลิงที่ไม่เป็นสื่อของไฟฟ้า ไฟประเภท C ตัดเสร็จแล้ว ตัดกระแสไฟฟ้าออกแล้วมันจะกลายเป็นไฟประเภท A นะครับซึ่งเราจะสามารถใช้น้ำทำการดับได้นะครับให้เราคิดอยู่เสมอนะครับว่า กระแสไฟฟ้า ไม่สามารถที่จะดับด้วยน้ำได้นะครับสาเหตุหลักๆของการเกิดเพลิงไหม้ในปัจจุบันนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจร คือสาเหตุอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับต่อไปเป็นไฟประเภท D นะครับไฟประเภท D คือเพลิงที่ลุกไหม้จากครับพวกวัสดุติดไฟสารเคมีต่างๆนะครับพวกไทเทเนียมแมกนีเซียมไฟประเภทนี้นะครับเมื่อเกิดการลุกไหม้ ถ้าเกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่ทราบถึงประเภทของมันเลยไม่ทราบว่าเป็นไฟประเภท A ไม่ทราบว่าเป็นไฟประเภท B ไม่ทราบว่าเป็นไฟประเภท C นะครับ ให้เราพึงระวังนะครับเพราะว่าพวกสารเคมีต่างๆเนี่ยจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเข้าไปดับนะครับเนื่องจากว่าสารเคมีมีอยู่เป็นล้านๆชนิดก่อนที่จะดับทุกครั้งนะครับเราจะต้องทราบถึงประเภทของมันก่อนนะครับครับต่อไปเราจะมาพูดถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงนะครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้เวลาเกิดเพลิงไหม้ทุกครั้งนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงนี้จะมีอยู่4ปัจจัยนะครับมาดูปัจจัยแรกปัจจัยแรกคือพฤติกรรมของมนุษย์เองเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยคนเราจะไม่สามารถควบคุมสติของตัวเราเองได้นะครับบางครั้งแทนที่จะวิ่งเข้าไปดับไฟนะครับกลับกลายเป็นว่าไปเพิ่มนะครับ ไฟให้รุนแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างกรณีของถังแก๊สภายในบ้านนะครับหลายๆท่านเนี่ยเวลาเราใช้งานเปิดซ้ายเปิดขวาเวลาใช้งานปกติเนี่ยใช้งานได้ครับแต่เวลามันเกิดแก๊สรั่วไหลนะฮะ พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยจะเป็นปัจจัยแรกนะครับที่ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้นะครับตกใจทำอะไรไม่ถูกเวลาหอบนะฮะเวลาหยิบฉวยเนี่ยส่วนมากนะฮะบางคนก็ตกใจแทนที่จะหยิบของมีค่าออกไป หยิบผ้าเช็ดตัวหยิบกระถางหยิบกระถังนะครับซึ่ง มันเกิดเหตุอย่างนี้บ่อยมากๆนะครับเวลาเราไปดับไฟในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับนี่คือปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยที่2คือสภาวะสิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้สภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างกรณีของ อาคารที่นี่นะครับในกรณีของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ย มีการวางระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบสปริงเกอร์ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นระบบดับไฟประเภทต่างๆนี่มีการวางระบบไว้อย่างดีแต่ในกรณีของ อาคารบ้านเรือนนะครับ ไม่มีอาคารไหนไม่มีบ้านหลังไหนนะครับ ติดสปริงเกอร์สำหรับดับไฟ ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ น้อยมากนะครับ99%จะมีระบบการแจ้งเตือนนะครับพวกสโมกต่างๆติดไว้ภายในบ้านเรือนส่วนมากก็จะติดไว้ภายในอาคารสำนักงาน นะครับสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ นะครับถ้าเราจัดอาคารบ้านเรือนจัด5ส ก็จะทำให้ เปอร์เซ็นต์ของการเกิดเพลิงลุกไหม้มีน้อย กว่าที่จะเป็นนะครับ อันดับที่3นะครับช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงเวลาที่เมื่อเกิดเพลิงลุกไหม้แล้วจะทำให้ปัจจัยของการติดต่อลุกลามเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่า ในขณะที่เราหลับนะครับประสาทสัมผัสของเราก็จะหลับไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกลิ้นกายในกรณีที่เกิดเพลิงลุกไหม้ในขณะที่เราหลับอยู่ เราจะมีวิธีการอย่างไร นะครับสิ่งที่ถูกต้องก็คือข้อแรก เมื่อเราตื่นขึ้นมาในเวลากลางคืนนะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ เราจะต้องเรียกคนที่อยู่ภายในบ้านก่อน เรียกเสร็จแล้ว นะครับ ใช้ถังดับเพลิงเข้ามาทำการฉีด ฉีดไม่ได้ ให้หนี นะครับแล้วเราจะปลอดภัยจากอัคคีภัยนะครับเรียกก่อนเป็นอันดับแรก ฉีดอันดับ2หนีเป็นอันดับ3ต่อไปมาดูปัจจัยที่4นะครับ ปัจจัยที่4ตัวนี้สำคัญนะครับกรณีของการเกิดเพลิงไหม้ภายในอาคารสำนักงานบ้านเรือนต่างๆนี่เกิดจากการบริหารจัดการที่ไม่สมดุลกับสภาวะปัจจุบัน เนื่องจากว่าอย่างกรณีของ อาคาร ตึกนะครับไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการดูแล บำรุงรักษานะครับตามรอบ เมื่อเกิดเพลิงลุกไหม้ ระบบต่างๆไม่ทำงาน ในบ้านเรือนก็เช่นกันนะครับไม่มีการบริหารจัดการในเรื่องของอัคคีภัยเมื่อเกิดเพลิงลุกไหม้ คิดไม่ออก จะโทรเบอร์อะไร คิดไม่ออกว่าจะใช้ถังดับเพลิงประเภทไหน คิดได้อย่างเดียวนะครับว่าเราจะหนียังไงบางคนหนีไม่ได้นะครับในเวลากลางคืนตกใจก็วิ่งวนอยู่ภายในห้องนะครับ อุณหภูมิ150องศาเมื่อเราสูดเข้าไปนะครับจะทำให้เราหมดสติ แล้วเพลิงก็จะลุกลามเราจะเสียชีวิตในกองไฟ
ครับผมนายอภิสิทธิ์เศรษฐกิจนะครับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงานสถานีดับเพลิง และกู้ภัยคลองเตยกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย2สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงอุปกรณ์ดับเพลิงขั้นต้นนะครับหรือเราเรียกกันว่าถังดับเพลิงนะครับถังดับเพลิง จะใช้ในการเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับที่ยังไม่มีการติดต่อลุกลามหรือเราเรียกว่าเพิ่งเริ่มการลุกไหม้นะครับอาจจะอยู่ในช่วง1 ถึง 2 นาทีนะครับในการ เข้าระงับเหตุนะครับถังดับเพลิงก็จะมีหลากหลายนะครับหลายรูปแบบหลายสีหลาย สารดับเพลิงที่อยู่ข้างในนะครับงั้นเรามาเรียนรู้กันอย่างแรกเลยนะครับถังแรกคือถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งนะครับที่เราจะพบมากนะครับในอาคารหรือชุมชนนะครับเพื่อเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับสารดับเพลิงชนิดนี้นะครับดับได้ดีนะครับคือไฟประเภท B แต่สามารถดับได้ทั้งไฟประเภท A B C นะครับดับได้ดีคือไฟประเภท B วิธีการที่เราจะตรวจเช็คถังว่าถังพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่นะครับให้เราดูที่มาตรวัดแรงดันครับแล้วทำการตรวจเช็คสายดับเพลิงว่ามีการแตกผุหรือไม่นะครับโดยรอบถัง ว่ามีรอยผุหรือเปล่านะครับพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่นะครับ ถังต่อไปนะครับก็จะเป็นถังดับเพลิงชนิด น้ำนะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่าน้ำอัดแรงดันเข้าไปนะครับถังจะมีรูปแบบเป็นสีสแตนเลสนะครับหรือถังเขาจะเป็นถังสแตนเลส ภายในจะบรรจุน้ำนะครับบรรจุน้ำแล้วอัดแรงดันเข้าไปอยู่ที่ 195 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับเพื่อที่จะพร้อมใช้งาน เราจะพบมากนะครับสำหรับถังดับเพลิงชนิดน้ำ ตามโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวกับไม้นะครับอาจจะเป็นโรงไม้โรงผ้านะครับหรือโรงกระดาษ นะครับเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมาย โรงงานจะต้องมีถังดับเพลิงชนิดนี้ติดไว้นะครับสามารถดับได้ดีนะครับคือไฟประเภท A ที่เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็น ฟืนฟางยางผ้ากระดาษถุงพลาสติกนะครับ ถังต่อไปนะครับคือถังชนิดฟองโฟมนะครับถังก็จะเป็นในลักษณะของสีสแตนเลสเช่นเดียวกัน นะครับ ภายในนะครับของถังจะบรรจุน้ำนะครับน้ำเป็นสัดส่วนและจะมีโฟมนะครับเพิ่มขึ้นมา อัดแรงดันเข้าไป 195 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเช่นกัน นะครับลักษณะของการทำงานนะครับน้ำกับโฟมจะรวมตัวกับอากาศแล้วตีตัวเองขึ้นมาให้เป็นฟองนะครับเพื่อปกคลุมผิวหน้าของสารดับของเชื้อเพลิงนะครับดับได้ดีนะครับคือ น้ำมันนะครับ เพราะน้ำมันห้ามใช้น้ำเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้โฟมนะครับในการเข้าระงับเหตุนะครับโฟมจะเป็นเหมือนฟิล์มนะครับคอยป้องกันผิวหน้าของเชื้อเพลิงนะครับโดยการตัดอากาศออกไปนะครับทำให้ไฟมอดดับลงไป นะครับส่วนอีกถังหนึ่งนะครับนั่นก็คือถัง CO2 นะครับ ถังดับเพลิงชนิด CO2 นะครับดับได้ดีนะครับคือไฟประเภท C หรือที่เราเรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ใดๆที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในขณะที่ทำงานนะครับ ถังดับเพลิงชนิดนี้สามารถดับได้ดีเพราะภายในนะครับเขาจะบรรจุด้วยก๊าซ CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมีความเย็นและคุณสมบัติของเขานะครับนั่นคือการตัดออกซิเจนออกไป นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราฉีดไปแล้วนะครับสารดับเพลิงชนิดนี้จะทำการไล่อากาศหรือทำให้อับอากาศนะครับเหมาะสำหรับฉีดในห้องอับๆนะครับช่องลิฟต์ห้องน้ำนะครับหรือห้องทำงานออฟฟิศนะครับแต่เมื่อที่เราทำการฉีดนะครับถังดับเพลิงชนิดนี้เราจะต้องถอยตัวเองออกมานะครับเพราะเมื่อเราฉีดไปแล้วนะครับเขาจะตัดอากาศออกไป ตัวผู้ฉีดจะได้รับอันตรายจากการขาดออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องถอยออกมาด้วย นะครับนี่คือถังดับเพลิงที่เราพบมากในบ้านเรานะครับและใช้งานกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการว่าเราจะเริ่มการใช้งานอย่างไงนะครับสำหรับอุปกรณ์ดับเพลิงหรือถังดับเพลิง ครับถังดับเพลิงนะครับโอ้โหหิ้วมาอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าถังดับเพลิงมีกี่ชนิดนะครับที่มีสารดับเพลิงอยู่ข้างใน เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานถังดับเพลิงนะครับถังดับเพลิงทุกชนิดจะใช้งานในวิธีเดียวกันนั่นคือ4ขั้นตอนนะครับการดึงปลดกดสายนะครับแต่ขั้นแรกนะครับเราจะต้องเรียนรู้วิธีการนำพาถังมาก่อนเมื่อสักครู่หิ้วมานะครับนั่นคือวิธีการที่ผิดนะครับซึ่งมันจะเหนื่อยด้วยแล้วก็เคลื่อนย้ายยากนะครับวิธีการนะครับเราจะใช้4นิ้วนะครับ4นิ้วสอดเข้าที่ใต้คันบีบนะครับแล้วใช้หัวแม่มือล็อกที่คันบีบด้านบนนะครับมืออีกข้างหนึ่งจับสายฉีดนะครับแล้วยกหิ้วขึ้นมาที่ระดับเอวนี่คือวิธีการนำพาถังแล้วเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับก็จะเข้าสู่4ขั้นตอนในการใช้งานนะครับเมื่อเราเคลื่อนที่มาถึงจุดปลอดภัยนะครับของการใช้งานถัง ขั้นแรกนะครับนั่นคือวิธีการดึงนะครับดึงอะไรนะครับปกติถังดับเพลิงนะครับทุกชนิดเขาจะมีตัวล็อกสายนะครับแต่ถังใบนี้ครับเป็นถังสาธิตเลยไม่มีตัวล็อกนะครับวิธีการดึงนั่นก็คือการดึง สายหรือกระบอกฉีดเนี่ยออกมาจากถังดับเพลิงนะครับ ขั้นตอนที่2นั่นคือขั้นตอนการปลดนะครับปลดนั่นคือการปลดสลักนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้มือข้างหนึ่งจับที่คอถังนะครับตรงข้ามห่วงสลัก แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับทำการกระชากสลักออกหรือบิดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับให้เคเบิลไทขาดดึงออกไปเลยนะครับแล้วปล่อยลงนี่คือวิธีการปลดนะครับ เมื่อปลดแล้วนะครับดึงสายดับเพลิงออกมาแล้วนะครับแล้วปลดสลักนะครับนี่คือถังที่พร้อมใช้งานนะครับขั้นตอนที่3นะครับนั่นคือการกดนะครับ กดคันบีบครับกดคันบีบหรือไกเปิดปิดให้สารดับเพลิงที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับวิธีการนะครับผมจะแนะนำให้ใช้ส้นมือนะครับ วางทาบลงไปบนคันบีบนะครับ เพื่อไม่ให้ คันบีบหนีบมือถ้าเกิดเราไม่มีความชำนาญนะครับ แล้วขั้นตอนที่ 4 นั่นคือการส่ายนะครับแต่ส่ายเมื่อฐานดับเพลิงเนี่ยกว้างถ้าฐานดับเพลิงแคบเราก็ไม่ต้องส่าย นะครับนั่นคือ 4 ขั้นตอนดึงปลดกดส่ายงั้นเรามา สาธิตให้ดูเลยว่าเมื่อเรากดแล้วสารดับเพลิงออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับขั้นตอนที่ 3 คือการกดเลยครับ
เลยนะครับ
กดเลยครับ นะครับกดยาวๆเลยครับ นะครับเห็นไหมครับนี่คือการกดแล้วส่ายให้สารดับเพลิงนะครับปกคลุมฐานของเพลิงแล้วไฟก็จะดับลงไปนะครับ4ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการใช้งานถังดับเพลิงดึงปลดกดส่ายนะครับ
เพื่อความปลอดภัยในกรณีของการหนีไฟนะครับเราจะต้องเผื่อเส้นทางหนีไฟไว้อย่างน้อย2ทางเสมอเมื่อเกิดเพลิงไหม้เราจะได้เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยในการเอาตัวรอดซึ่งปัจจุบันกฎหมายได้กำหนดให้อาคารสูงทุกที่นะครับจะต้องมีเส้นทางหนีไฟไว้อย่างน้อย2ทาง เข้ามาแล้วนะครับสังเกตฟลอร์แปลนแผนผังสังเกตทางหนีไฟ เมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ภายในอาคารนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมอีกอย่างก็คือนะครับเข้าไปแล้วเตรียม พร้อมที่จะหนีที่จะหลบเวลามันเกิดสัญญาณเสียงกริ่งเพลิงไหม้ภายในอาคารกริ่งเพลิงไหม้ในอาคารปัจจุบันหลายๆอาคารจะมีการตั้ง ดีเลย์ไว้ประมาณ5นาทีเมื่อทุกท่านได้ยินสัญญาณเสียงกริ่ง ให้หนีไปยังประตูหนีไฟโดยทันที ให้ใช้วิธีเดินเร็วนะครับห้ามดึงห้ามดันห้ามเบียดห้ามแซง เดินเร็วไปที่ประตูหนีไฟ โดยชิดขวา มือนะครับถ้าในกรณีที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับเกิดการเบียด ให้เราใช้วิธี ใช้แขนนะครับพยุงคนข้างหน้าไว้นะครับอย่าเข้าไปเบียดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการหกล้มขึ้นมาคนต่อไปนะครับก็จะเกิดการเบียดเกินเบียดการเบียดและเหยียบกันไปแล้วจะทำให้เราเกิดได้รับอันตราย เมื่อออกไปแล้วนะครับโทรแจ้งเบอร์ฉุกเฉินกรณีของการเกิดเพลิงไหม้ปัจจุบันกรุงเทพมหานครนะครับได้กำหนดเบอร์ฉุกเฉินไว้ที่เบอร์ 199 แต่ส่วนใหญ่คนเราจะลืมนะครับจะโทรไปที่เบอร์ 191 หลังจากนี้นะครับกรณีของการเกิดเพลิงไหม้การเกิดสาธารณภัยให้ทุกท่านโทรไปที่เบอร์ 199 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อไป ในกรณีที่จะหนีออกจากตัวอาคาร ประตูหนีไฟ นี่ก็สำคัญนะครับเมื่อท่านเปิดประตูหนีไฟเข้าไปแล้วห้ามเปิดทิ้งไว้โดยเด็ดขาด หนีไปแล้วให้ปิดประตูหนีไฟ ห้ามหนีขึ้นบริเวณ ด้านบน การหนีไฟที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ให้หนีลงด้านล่างเสมอแต่ในกรณีที่ลงด้านล่างไม่ได้ ให้ทุกท่าน หนีขึ้นไปจุดปลอดภัยบริเวณด้านบนของอาคาร รอเจ้าหน้าที่ดับเพลิง มาตรฐานการดับไฟของกรุงเทพมหานคร เราจะใช้เวลาไม่เกิน 8 นาทีจะต้องมาถึงที่เกิดเหตุ ห้ามกระโดดลงมานะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ที่จะมาช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอน ในกรณีที่มีกลุ่มควันเป็นจำนวนมาก แล้วจำเป็นที่จะต้องวิ่งฝ่ากลุ่มควัน ก่อนที่จะตัดสินใจ หนีไปยังประตูหนีไฟ ให้ท่านคิดก่อนเสมอนะครับว่า หนีไปแล้วเราจะมีทางอื่นที่จะหนีต่อได้ไหม ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งวิ่งฝ่าออกไป แต่ในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องวิ่งฝ่ากลุ่มควันเพื่อออกไปประตูหนีไฟ ให้เราหาถุงพลาสติกนะครับที่จะมาคลุมศีรษะเพื่อจะออกจากกลุ่มควัน แล้วไปยังประตูหนีไฟ วิธีการใช้งานถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้อย่างไร ครับ เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการเอาตัวรอดในกรณีเกิดเหตุกลุ่มควันภายในอาคารแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องหนีไปยังเส้นทางประตูหนีไฟ แต่ระหว่างเส้นทางเกิดกลุ่มควัน เราจะมีวิธีการใช้อากาศนะครับที่อยู่รอบตัวเรา โดยมีถุงพลาสติกเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ วิธีแรกนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือใช้ถุงพลาสติกนะครับขนาดประมาณนะครับ40 x 40 เซนติเมตรถ้าเราหาเท่าที่เราหาได้ในตอนนั้นนะครับถุงเล็กๆอย่าไปใช้นะครับเราจะเสียชีวิตในตอนนั้นแหละตักอากาศเสร็จแล้วนะครับนำถุงพลาสติกครอบไปที่ศีรษะครับ ครอบเสร็จแล้วดึงให้ชิดที่หน้าอกของตัวเองนะครับอย่าให้มีอากาศนะครับจากภายนอกเข้าไปนะครับโดยปกตินะครับถ้าเราหายใจอยู่มันจะมีแรงดันจากภายในอยู่แล้วเสร็จแล้วนะครับในกรณีที่ภายในห้องนี้มันมืดเราจำเป็นที่จะหนีออกจากตัวอาคารนะครับเราจะต้องใช้เท้านะครับเท้าหลังเป็นตัวยึดเท้าหน้าเป็นตัวนำ มองไม่เห็นใช้มือแตะไปที่ผนังครับ แตะไปที่ผนังแล้วก็ก้าวเดินก้าวเดินไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลยครับ ไปอย่างนั้นครับ ไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วไปที่ประตูหนีไฟ แล้ว หนีลงบันไดหนีไฟไปยังจุดรวมพลครับ ต่อไปในกรณีที่เราหนีกลุ่มควันเราไม่สามารถที่จะหนีออกจากประตูหนีไฟหรือจากตัวอาคารได้ให้เราหนีไปบริเวณที่ ไม่มีกลุ่มควันนะครับแล้วรอเจ้าหน้าที่ปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีรถกระเช้าซึ่งมีความสูง ประมาณ30 เมตรนะครับ ให้รอเจ้าหน้าที่ห้ามตัดสินใจกระโดดลงมาโดยเด็ดขาด อาคารที่มีความสูง ตั้งแต่1ชั้นเป็นต้นไปถ้าเรากระโดดลงมาตัดสินใจกระโดดลงมาเราอาจจะได้รับอันตรายหรืออาจจะเสียชีวิตได้รอเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับจนถึงที่สุดแล้วนะครับให้หาวิธีการหนีในกรณีที่ จำเป็นที่ต้องหนีออกจากกลุ่มควันให้เราหาวัสดุที่อยู่ภายในอาคารอย่างกรณีของอาคารนี้นะครับ บริเวณประตูหนีไฟเนี่ยมันจะมีสายไฟโฮสซึ่งมันมีความยาวประมาณ 30 เมตร ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องกระโดดนะครับ อย่าเราเสียชีวิตอย่างแน่นอน ให้นำสายดับเพลิงที่อยู่ในตู้ไฟโฮสมามัดนะครับแล้วลอยตัวลงจากที่เกิดเหตุเราจะปลอดภัยจากที่เกิดเหตุและอย่างหนึ่งนะครับในขณะที่เกิดเพลิงไหม้ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด เมื่อเกิดเพลิงไหม้ ลิฟต์ จะปิดนะครับลิฟต์จะไม่ทำงานถ้าเราเข้าไปในลิฟต์เราอาจจะเสียชีวิตเราอาจจะเสียชีวิตในลิฟต์ได้ นะครับ
หากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆภายในอาคารวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม
ขอให้ทุกคนตั้งสติและปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆอย่างเคร่งครัด
เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพวกเราทุกคนนะคะ
โดยความปรารถนาดีจากฝ่ายอาคารและสถานที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ